สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับ Gripen มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันสองเรื่องนะครับก็คือเรื่องแรกนี่มีรายงานข่าวว่าทางสวีเดนหรือหรือโดยซาบเนี่ยกำลังมีการศึกษาความเป็นไปได้ที่จะนำส่งดาวเทียมขนาดเล็กนะครับขึ้นสู่วงโคจรของโลกเนี่ยใน ระดับวงโคจรต่ำหรือที่เรียกวงโคจรนี้เรียกว่าลีโอนะครับ โดยใช้เครื่องบิน Gripen เป็นตัวนำส่งดาวเทียมขนาดเล็กนี้ขึ้นไปซึ่งคอนเซปต์ตัวนี้เนี่ยทางอิตาลีก็เคยทำการศึกษาวิจัยมาแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่มีรายงานว่าทางอิตาลีมีความคืบหน้าอย่างไรแต่เรื่องการนำส่งดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรโดยอาศัยเครื่องบินนี่เท่าที่เคยดำเนินการมาจะเป็นการใช้เครื่องบินพาณิชย์เป็นตัวนำส่งนะครับโดยก่อนที่จะล้มละลายเนี่ยสายการบินเวอร์จินนี่ได้นำส่งดาวเทียมจำนวนสิบดวงนะครับขึ้นสู่วงโคจรระดับต่ำหรือวงโคจรลีโอจาก Boeing เจ็ดสี่เจ็ด มาแล้วนะครับซึ่งถ้าทางสวีเดนโดยซาบนี้สามารถนำส่งดาวเทียมโดยใช้เครื่อง Gripen ได้ก็จะถือว่า Gripen มีความสามารถเพิ่มขึ้นหนึ่งเรื่องด้วยกันเรื่องที่สองก็ก็โดยที่ทางซาบนี่กำลังดำเนินการจัดหา missile จากอากาศสู่พื้นระยะไกลรุ่นใหม่ให้ใช้งานได้กับ Gripen รุ่น ซี ดี ซึ่งในที่นี้ยังไม่ได้มีรายงานระบุนะครับว่าเป็น missile รุ่นใดแบบใดแต่ถ้าทาง Gripen ซี ดี ได้รับมอบอาวุธ missile อากาศสู่พื้นรุ่นใหม่นั่นก็มีความเป็นไปได้ที่ไทยอาจจะจัดหา missile รุ่นดังกล่าวมาใช้งานนะครับแต่ก็ต้องมาดูอีกทีว่าจะต้องอัปเกรดระบบซอฟต์แวร์อื่นๆในตัวเครื่องบินรบ Gripen ซี ดี เพิ่มเติมหรือไม่แล้วก็มันคุ้มค่าที่จะทำการอัปเกรดเพื่อรองรับ missile รุ่นใหม่นี้หรือไม่นะครับก็เป็นข่าวสั้นนะครับนำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วกันถ้ามีข่าวสารดีๆนำเสนอเรื่องที่น่าสนใจก็จะนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังรับทราบกันโอกาสต่อไปนะครับโปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ